ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศครับช่วง ใกล้ขึ้นมาแล้วครับช่วงแรงๆนี่ได้มาเยี่ยมชม ครับ สมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อหนองหว้านะครับมันเป็นสมาชิกนี่ครับ ขอกงัวบ้านๆพี่น้อง อุ้ยขอกงัวมันอยู่กลางทงนี่พี่น้อง นี่ครับ ว่าเพิ่นมีแต่ตัวอ้วนพี่น้อง นี่ครับเป็นของว่าบ้านๆเลี้ยงว่าสายพัฒนา ก็มีหญ้าให้กินน้ำครับนี่ หญ้าลูซี่กินนาลี่ครับนี่มันตัดมาให้ว่ากินช่วง เสริมนะครับนี่ นี่ก็กินอิ่มแล้ว เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ชมนะครับว่าเพิ่นมีแต่ตัวอ้วนๆนี่ครับ หน้าตาเพิ่น นี่ครับเพิ่นใส่ไว้แบบนี้เลย เก็บฝากพี่น้องเฮาครับ อืม ชมเลยครับนี่ บรรยากาศพี่น้องครับ อันหัวผู นี่ครับผูโอ้ยมึงครับ หัวได้ปีพอดีครับนี่แม่ของเพิ่นครับ นี่ครับงัวผู จะหนอกโอ้ยใหญ่เลยพี่น้องครับงัวปีหนึ่งพอดี ได้สอบถามเจ้าของเพิ่นนะครับเพิ่นจ่ายลูกดีนะครับงัวแม่นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ก็เป็น ลูกผสมเล่ครับลูกผสมบีมัตเตอร์ครับนี่ อยู่แบบนี้แหละครับนี่งัวเพิ่น นี่ควาบ้านๆ แต่ลูกงัวเด็กตัวนี้ครับ จะหนอกใหญ่นะครับงัวปีเดียวครับนี่ แม่ของเพิ่นครับ เห็นแล้วแสดงว่าเพิ่นจ่ายลูกดีได้พี่น้องน้ำนมดีนี่ครับแม่ของเพิ่น เพิ่นจ่ายลูกดี นี่เป็นว่าสายพัฒนาเพิ่นมีอยู่สามโคมครับสามโคมแม่ลูก นี่ครับอยู่แบบนั้นนั่นก็แม่นตัวหนึ่งครับ นี่คู่นี่ครับ ยิ่งว่าอยู่หกตัวแม่ลูกแม่ลูกครับ สองตัวน้อยเนี่ยเป็นตัวแม่นะครับ ตัวผู้มีตัวเดียวครับนี่คู่แดงนี่แหละครับ นี่ลูกเพิ่นก็เป็นแม่เพิ่นก็เป็นสาย เอส เค ห้าสองศูนย์นี่พี่น้อง เอส เค ห้าสองศูนย์นั่น ช่วงมังลูกเพิ่นนะครับเพิ่นจ่ายลูกมาเนี่ยครับโอ้ยตะหนอกไง อืม เป็นลูกไส้เจ้าสามหนึ่งนี่พี่น้อง นี่ครับใจตะหนอกไง แข้งขาไงหนานะครับออกไปทางหนา นี่ครับหน้าตาหัวย่น หน้าตา รอ นะครับหนาไง นี่นั่นแหละครับ นี่งวอยู่สามโคม นี่ก็เอาหญ้าใส่ให้กินแบบนี้พี่น้องนี่ กินถุงแรง ขาดบ่ได้คือนี่ครับ เกลือแร่มันเอาไว้แบบนี้พี่น้อง นั่นนะ บรรยากาศ นี่ก็เป็นลูกผสม บีมาสเตอร์ครับนี่ กำลังไงกำลังงาม นั่นครับ งัวผู้ คอกแบบนี้พี่น้องครับนี่ เพิ่นก็ยังขยายคอกเลยพี่น้องนี่ครับ การเลี้ยงว่าสายต้นน้ำสายพัฒนาผมว่า สิ่งที่ขาดบ่ได้คือ ปลูกหญ้านะครับ ต้องปลูกหญ้าครับ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มเพิ่นปลูกหญ้าทุกคนนะครับกลุ่มสมาชิกนะครับ เกือบสามสิบคนเนี่ย ปลูกหญ้าทุกคนเลยครับ เพราะว่าบางคนก็ปลูกหญ้าเนเปีย บางคนก็ปลูกหญ้าลูซี่กินนารีแบบนี้ครับ แต่บางคนก็ ปลูกหญ้าใน ขาดบ่ได้คือหญ้าเพงโกลาครับ ส่วนผมก็ปลูกไว้สิบกว่าไร่อยู่ครับเพงโกลาพี่น้องเฮาก็ไปเอา อ่าเอาท่อนพันธุ์อยู่กับผมนะครับท่อนพันธุ์เพงโกลา นั่นครับอยู่แบบนี้คอบ้านๆครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่จะได้มีบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ตุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปก้าวว่าสวัสดีครับ